วันนี้เราก็ไปเรียนแลบที่ศิริราชกัน นั่งรถคณะไปนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินทางจากศาลายาไปที่ศิริราชค่ะ ถึงโรงพยาบาลศิริราชแล้ว ตึกเยอะมากเลย เราเรียนตรงนี้นี่แหละ ห้องแลบดูดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะห้องเรียนเราจะมีโต๊ะเรียนเป็นโต๊ะเดี่ยวแบบนี้เลย ติดป้ายชื่อรายคนไว้เลย อันนี้จะเป็นสไลด์เนื้อเยื่อที่อาจารย์เตรียมไว้ให้ค่ะ ก่อนทำแลบนะคะ อาจารย์ก็จะสอนทฤษฎีก่อนค่ะ แล้วก็ฟังเลคเชอร์อาจารย์ไปก่อน เพื่อนๆทุกคนตั้งใจฟังกันมากเลย โอเค เสร็จแล้วก็ได้เวลาทำแลบแล้ว แลบวันนี้นะคะก็เป็นส่องสไลด์เนื้อเยื่อชิวๆค่ะ มาเดี๋ยวเรามาส่องกัน เรียนเสร็จแล้วนะคะ เลิกแล้ว เย็นแล้วเราก็ไปหาของอร่อยกินที่ย่านวังหลังกัน เราเรียนแลบที่ศิริราช แต่ว่าวันปกติเราก็เรียนเลคเชอร์ที่ศาลายานะคะ
เด็กผู้ชายอายุ 13 ปีมาพบแพทย์ด้วยอาการซึมหายใจหอบตรวจร่างกายพบหายใจหอบลึกอย่างวิดีโอที่ให้ดูไปนะคะ อย่างอื่นจะบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมก็ไม่เชิงเนาะ conscious ก็ไม่ค่อยดีนะคะอ่ะ มาทำโจทย์กันเลยเนาะก็คือคนไข้มีลักษณะการหายใจหอบลึกอย่างที่ให้ดูในวิดีโอนะคะ เรียกว่า Kussmaul breathing แล้วก็สิ่งที่เป็น pathognomonic ที่เป็น classic sign อย่างหนึ่งก็คือลมหายใจของคนไข้เนี่ย มันจะมีกลิ่นคีโตนออกมา เออ
บางวันเราเรียนเสร็จแล้วเราก็เดินเล่นในมอค่ะ ในมอเนี่ยบรรยากาศดีมาก วันนี้เราอยากกินข้าวประตู6เดี๋ยวเราไปเช่าจักรยานกัน ได้มาแล้วนะคะ บัตรกุญแจจักรยานอี จักรยานกำลังจะหมดแล้วโอ้ยเราโชคดีมากเราแบบเกือบไม่ทันแล้วนะคะ นี่นะคะอาหารที่เราซื้อมานี่เป็นข้าวไข่ข้นคอหมูย่างน่ากินมากแต่ว่ามันย้อยๆนิดนึงอันนี้ก็เนยกรอบเอาให้ดูแล้วอันนี้เราซื้อขนมเซเว่นมาด้วยซื้อมาเยอะมากเป็นคนติดขนมนะคะแล้วก็ซื้อนมเปรี้ยวมา นมเปรี้ยวที่ซื้อมามันเป็นสูตรน้ำตาล 2% นะคะเพราะว่าถ้าซื้อสูตรปกติน้ำตาลมันจะเยอะมากแต่เราก็ยังอยากกินแบบร้อนๆอยากกินน้ำหวานก็เลยซื้อสูตรน้ำตาลน้อยมาดีต่อสุขภาพ กินข้าวกันดีกว่า
การแบ่ง classification ของไลโปรตีนซึ่งก็เป็น introduction หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ metabolism ซึ่งเป็นเรื่องหลักของเราวันนี้นะครับ ปรากฏว่า 2 ชั่วโมง ก่อน เนาะอาม่าก็เอาขนมมาให้ extern เนาะแล้วก็ระหว่างขนมมาให้ก็แน่นหน้าอกระหว่างเดินกลับบ้าน ก็ไปเจออาม่า หมดสติอยู่ระหว่างทางที่ทางเดินตึก ปรากฏว่าก็มาดูแล้วเนาะปรากฏว่าเช็คไปเช็คมาหมอเป้งเนาะก็พบว่าอาม่านี่เสียชีวิตแล้วจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการขาดเลือดเนื่องจากหลอดเลือด เส้นหนึ่งชื่อว่า coronary artery นั้นมีการอุดตัน ครับ
ปกติก่อนอ่านหนังสือแตงกวาจะนั่งสมาธิก่อนนะคะ จะได้มีสมาธิพร้อมจะอ่านหนังสือ แล้วก็แตงกวาพยายามที่จะทบทวนบทเรียนให้มันเสร็จตั้งแต่แบบเรียนเรื่องนั้นเสร็จไปเลย อย่างเช่นเรียนคาบตะกี้เสร็จเนี่ยแตงกวาก็เข้าห้องสมุดมาทบทวนบทเรียนเลย ไม่งั้นนะคะ ถ้าเก็บไว้อ่านครั้งเดียวเนี่ยมันจะเยอะมากแล้วมันจะอ่านไม่ไหวเอา วันนี้แตงกวาออกมากินข้าวกับเพื่อนๆค่ะ อันนี้อ่ะคือของแบบพวกอันนี้ยาสระผม ครีมอาบน้ำแล้วก็น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มของแตงกวามันกำลังจะหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้แตงกวาจะไปเติมที่ MU Refill กันเดี๋ยวพาไปนะคะ อันนี้นะคะมันจะเป็นตู้ refill คือแบบมันมีทุกอย่างเลยนะ มีสบู่เหลวเจลอาบน้ำมีแชมพู มีครีมนวด มันก็มีฝั่งนู้นด้วย นี่มีสองฝั่ง นี่อันนี้น้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น น้ำยาล้างห้องน้ำก็มีนะคะ แต่เราไม่ต้องล้างห้องน้ำเพราะเรามีแม่บ้านล้างเอา <laughs> น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ มีหมดเลย อันนี้เราก็เตรียมขวดมาแล้ว อันนี้เราจะมาซื้อครีมอาบน้ำแชมพู นี่น้ำยานั้นอะปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาซักผ้านะคะ คือถ้าเราจะมาซื้อเนี่ยเราก็แค่เตรียมขวดของเรามาเลย แต่ว่าถ้าเราไม่มีขวดเนี่ยคือเขาอะก็มีขวดมาให้นะ แบบขวดน้ำหรือว่าเป็นแบบขวดปั๊มแบบนี้ก็มีเนี่ย สามารถหยิบไปใช้ได้เลย น่ารักมาก เรามาซื้อเจลอาบน้ำก่อนเนาะ นี่นะคะ กดเข้ามาคือมันจะมีให้เลือกแบบหลายอย่างมากเลย มีแบบมียี่ห้อก็มี อันนี้เป็นออร์แกนิกเนาะ น้ำมันละหู สบู่เหลวมะขามน้ำผึ้งก็จะเป็นออร์แกนิกออร์แกนิกหน่อย หรือถ้าใครชอบที่มันมียี่ห้อก็มีนะคะเนี่ยอันนี้ Be Nice คลิกเข้าไปนะคะ นี่ นะคะ ราคาก็ประมาณนี้ก็แบบโอเคนะ คือแบบบางอย่างอ่ะมันขายถูกกว่าแบบอยู่ข้างนอกด้วยซ้ำอ่ะคือแบบดีมาก เอาสัก นะคะ320 ml แล้วเราก็สแกนจ่าย อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าเราใช้อันนี้ถูกค่ะ อันนี้ถูกมาก 220 ml 7 บาท 7 บาทเท่านั้นนะคะ ช่วงที่ผ่านมามีใครรู้สึกว่าร้อนไหมคะ แบบอากาศมันร้อนหรือแบบร้อนขึ้นหรือบางวันก็ร้อนมากอะไรแบบนี้คือนักวิทยาศาสตร์เขามายืนยันแล้วนะคะว่ากุมภาพันธ์เดือนนี้เนี่ยมันคือกุมภาพันธ์ที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะเท่าที่เขาเคยบันทึกมาแล้วก็ปีที่แล้วเนาะปี 2023 หรือปี 2566 เนี่ยเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะคะคือนักวิทยาศาสตร์อ่ะเขาวัดตั้งแต่แบบอุณหภูมิเฉลี่ยของพื้นดินพื้นน้ำน้ำทะเลเนาะมันสูงขึ้นแบบจนเขากังวลแล้วมันก็น่าตกใจอ่ะคือมันทั้งโลกร้อนแล้วก็ทั้งเอลนีโญเนาะคือมันจะมี งานหนึ่งแต่ก็ไปอ่านเจอมาแบบน่าสนใจมากนะคะเป็นเทศกาลน้ำแข็งอยู่ทางตอนเหนือของจีนอลังการมากเป็นงานระดับโลกนะคะเขาต้องจัดทุกปีเลยจัดยาวเป็นเดือนๆคนมาเที่ยวเป็นหลายล้านคนเขาจะจัดถึงปลายเดือนนี้ค่ะกุมภาพันธ์หรือว่าต้นเดือนมีนาคมแต่คือปีนี้เนี่ยเขาต้องออกมาประกาศเลยว่างานเราอ่ะต้องหยุดตั้งแต่วันที่15กุมภาพันธ์นะคือหยุดตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์เพราะว่าอุณหภูมิมันสูงกว่าจุดเยือกแข็งมาแบบเป็นเวลา3วันอย่างที่มันไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะทุกคนลองคิดดูเนาะว่าเราอะอายุเท่าไหร่เองอย่างแตงกวาใช่ไหมอายุแบบยังไม่ถึง20แบบเนี้ยอาจจะยังได้อยู่บนโลกอีกประมาณ60ปีเลยอะโลกเราวันนี้มันยังแบบมันยังร้อนยังรวนอะไรขนาดนี้เนี่ยแล้วคือวันหน้าๆแบบตอนเราโตไปแก่ตัวไปอะมันจะเป็นยังไงหลายๆคนก็น่าจะรู้จักโลกร้อนแหละเชื่อว่าทุกคนรู้จักคือความจริงอะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆนะแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเราโดยตรงด้วยนะคะเพราะว่ามันคือสภาพแวดล้อมแบบมันคือที่ที่เราอยู่อะค่ะและคือตะกี้ใช่ไหมเราไป MU Refill มาก็มันดีกับโลกนะคะถามว่าดีกับโลกยังไง อย่างขวดนี้เนี่ยรู้ไหมว่ากว่ามันจะมาเป็นขวดแบบที่อยู่ในมือเราเนี่ย มันมายังไงขวดผลิตจากอะไรคะทุกคนตอบว่าพลาสติกอ้าวแล้วพลาสติกผลิตมาจากอะไรคะ ไม่รู้ว่าใครตอบได้บ้างเนาะ คือพลาสติกเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่ามันผลิตมาจากปิโตรเลียมนะคะปิโตรเลียมคืออะไรก็คือน้ำมันดิบแล้วก็แก๊สธรรมชาติใช่ไหมอ่ะคำถามต่อไปมันมาจากไหน คือประเทศไทยอ่ะไปนำเข้าจากต่างประเทศมาเลยนะคะนำเข้ามาคือถามว่าไทยผลิตได้ไหมผลิตได้นะก็มีผลิตด้วยบางส่วนขุดเจาะมาจากใต้ทะเลค่ะใต้อ่าวไทยใต้ทะเลคือมันต้องขุดเจาะน้ำมันอ่ะขึ้นมา คือใครจะไปรู้ว่าขวดเนี่ยต้องขุดเจาะแบบมาจากใต้ทะเลเลยนะน้ำมันอ่ะขุดเจาะน้ำมันขึ้นมาอ่ะเสร็จแล้วก็มากลั่นเสร็จแล้วใช่ไหมได้เป็นเม็ดพลาสติกเอาเม็ดพลาสติกพวกเนี้ยเอามาหลอมหลอมเสร็จแล้วใช่ไหมก็อ่ะขึ้นรูปทำอะไรให้มันเป็นขวดนี้อยู่ในโรงงานเนาะผ่านกระบวนการมากมายต่างๆนานาเสร็จแล้วเนี่ยพอมันเสร็จจากโรงงานแล้วยังไม่พอค่ะมันต้องมาตามร้านค้าใช่ไหมมันก็ต้องขนส่งมาก็ต้องนั่งรถมาเป็นไกลแบบอาจจะเป็นหลายร้อยกิโลเนาะกว่ามันจะมาถึงแบบ ห้างร้านอ่ะแล้วเราจะไปซื้อมันใช่ไหมแล้วก็นั่งรถขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อมันอีกที คือแบบมองดีๆเนี่ยกว่ามันจะมาอยู่ในมือเราเนี่ยมันผ่านกระบวนการอะไรมาเยอะมากแล้วคือทุกกระบวนการนะคะมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้โลกร้อนแต่เราจะแบบไม่เคยมองเห็นว่าใช้ขวดอะก็ทำให้โลกร้อนนะคือความจริงอะใช้อะไรก็ทำให้โลกร้อนหมดนั่นแหละเพราะว่า ต้องคิดเนาะว่าแบบกว่าจะมันจะมาเป็นอะไรอย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันก็ต้องผ่านการผลิตสูบทรัพยากรโลกเข้ามาใช้ผ่านโรงงานกระบวนการนู่นนั่นนี่นู่นนี่ขนส่งมาแบบออกแบบอะไรเรียบร้อยกว่ามันจะมาถึงมือเราอ่ะดังนั้นอ่ะวิธีการลดโลกร้อนง่ายๆนะคะก็คือการลดการใช้ทรัพยากรนั่นแหละอย่างวันนี้ใช่ไหมแต่ก่อนไป MU Refill คือเอาขวดเก่าไปเติมก็คือเราลดการใช้ขวดเนาะแล้วแบบเฮ้ยบ้านเราไม่มี MU Refill อ่ะเราทำแบบเธอไม่ได้หรอกแล้วเราจะทำยังไงอุ้ยมันง่ายมากคือมันทำได้กับทุกอย่างอะแค่แบบลดการใช้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นอะอย่างแบบเวลาเข้าห้องน้ำใช่ไหมหลายๆคนอาจจะติดนิสัยแบบดึงทิชชู่มาใช้ทีละเยอะๆยิ่งโดยเฉพาะห้องน้ำนอกบ้านเนาะไม่ใช่ห้องน้ำในบ้านเราทิชชู่ฟรีแบบไปโลตัสบิ๊กซีไปเซ็นทรัลแบบนี้โอ้โหมันจะมีทิชชู่ม้วนใหญ่ๆอยู่ข้างห้องน้ำนะคะเวลาจะแบบทำธุระแต่ละทีก็ ดึงมาเยอะมาก คือแบบความจริงแล้วอ่ะทิชชู่อ่ะมันก็ตัดต้นไม้มาเนาะทิชชู่ก็ตัดต้นไม้มาคือเราแบบถ้าเราหยุดคิดแล้วเราลองใส่ใจเพิ่มอีกสักนิดนึงอ่ะเราก็อาจจะเห็นว่าความจริงอ่ะเราใช้มากเกินไปนะ แล้วเราก็แบบครั้งต่อไปเนาะเราก็ลองดึงให้น้อยลงให้มันพอดีใช้ค่ะเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าลดการใช้ทรัพยากรแล้วทุกคนลองไปแบบลองปรับดูนะคะปรับ mindset กับทุกอย่างว่าแบบ ฉันลองใช้ของน้อยลงไหมเพื่อช่วยโลกของเรามากขึ้นแบบอะไรที่เคยใช้มากเกินไปโดยที่มันไม่จำเป็นต้องมากขนาดนั้นน่ะก็ลองใช้น้อยลงดูนะคะลองดูนะคะทุกคน
วันนี้เราต้องออกไปกินเลี้ยงกับพี่สายรหัสค่ะ วันนี้พี่ๆนัดเลี้ยงที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์สวยมากเลยแตงกวาชอบมากเพิ่งเคยไปครั้งแรกเลยค่ะ วันนี้พี่ๆพาเรามาเลี้ยงอาหารไทยนะคะโอ้ยอร่อยมาก ได้กินต้มข่าไก่ของโปรดด้วย เย่ อาหารอร่อยมากๆเลยนะคะได้กินข้าวแล้วพี่ก็พาไปเลี้ยงไอติมต่อฟินมาก สุดสัปดาห์แล้วมาซักผ้ากันค่ะ เนี่ยเราอยู่หอในใช่ไหมแล้วก็มาซักผ้าในห้องน้ำได้เลย เพราะว่าเขามีที่ซักผ้าให้ แล้วก็จะบอกว่าอยู่หอในใช้น้ำฟรีด้วยนะคะ ฟินมาก เป็นห้องน้ำรวมค่ะ เรากำลังจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวซื้อขนมไปฝากน้องๆที่บ้านกัน ให้ทายว่าเราจะซื้ออะไร มาซื้อบราวนี่หนึบไปฝากน้องๆกันค่ะ กลับบ้านกันค่ะ คือช่วงเนี้ยความจริงอ่ะมันเป็นสัปดาห์สอบกลางภาคแหละ ซึ่งคณะอื่นก็อ่านหนังสือแบบหน้าดำคร่ำเครียด ส่วน SI ก็ไม่มีสอบนะคะ กลับบ้านชิวๆค่ะ คณะเราไม่ใช่ว่าไม่มีสอบนะคะ แต่ว่าเขาเอาเนื้อหาที่เรียนทั้งเทอมมาไปสอบทีเดียวปลายภาคเลย ตอนนี้ก็เลยชิลไปก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านเราเรียบร้อยแล้ว เย้ ก็ จบคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูคอนเทนต์แบบไหนอะค่ะ สามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย